ทุกคนถอยทัพเร็ว แม่งเอ้ย รีบๆเคลื่อนย้ายเรือเหาะสิวะ เฮ้อ งั้น เป้าหมายของพวกมานัสวันเดต้าคือเรือเหาะเองหรอกเหรอ แต่พวกนั้นเดินส่งแต่พวกโง่ๆที่ทำอะไรไม่เป็นมาเนี่ยสิ เอาของมาทั้งหมดซะ ไม่ว่าจะดอกไม้หรือเสบียง แล้วก็อย่าลืมเมล็ดกาแฟด้วย ฮะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยไอ้พวกโจรหัวรุนแรง คำแนะนำจากอัจฉริยะนะ ยอมแพ้และไสหัวไปซะ โอเคไหม ว่าไงนะ นี่คือเรือเหาะที่ใช้พลังงานของอัลคานัม และเมื่อเปิดใช้งาน ไฟฟ้าของเมืองทั้งเมืองก็จะดับไปห้าชั่วโมงเลย ฉันไม่สนว่าแกจะทำอะไร เปิดใช้งานเรือเหาะซะ ก็ได้ตามต้องการเลย ปล่อยผีเสื้อกระพือปีกไป และนำพาพายุมาสู่พวกเราดังปรารถนา เรือเหาะระเบิดอย่างนั้นเหรอ แกทำอะไรลงไป ก็แค่วิธีเปิดใช้งานอีกวิธีก็เท่านั้น ทีนี้ก็ขอบคุณผีเสื้อซะสิ
So, your next research is about fried chicken?
ได้แรงบันดาลใจมาจากตอนเรือเหาะระเบิดนะ ขอแนะนำเครื่องพ่นเกล็ดขนมปัง เครื่องนี้จะช่วยยกระดับอาหารที่เธอกิน ให้ไปอยู่ระดับที่สูงกว่าได้
Hmm.